สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า สุดยอดเทคนิคโพสท่าถ่ายรูป วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคต่างๆในการโพสท่าถ่ายรูปให้สวยดูดี ไม่ว่าจะโพสท่าไหน ยอดไลค์ ยอดแชร์ ก็กระฉูดกันเลยทีเดียวละครับ วิธีการโพสท่าถ่ายรูปสวยๆ กับ 9 สุดยอดเทคนิคการโพสท่าถ่ายรูปให้สวยดูดีมีสไตล์ จะมีวิธีไหนกันบ้างนั้น ลองไปฟังกันเลยดีกว่า สาวๆเคยเป็นกันไหมล่ะครับว่าเวลาออกทริปถ่ายรูปกับเพื่อนๆทีไร ก็มักจะมีรูปที่ออกมาไม่ได้ดั่งใจทุกทีเลยทีเดียว และมักก็จะไปโทษคนถ่ายหรือกล้องถ่ายรูปแทนซะอย่างนั้น แต่สาวๆลืมไปครับว่าท่าถ่ายรูปหรือท่าโพสถ่ายรูปก็เป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญมากๆอย่างหนึ่งที่จะทำให้ภาพถ่ายนั้นออกมาสวยและดูเพอร์เฟกต์สุดๆ และเชื่อว่าสาวๆหลายคนในที่นี้ก็คงเคยประสบปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะโพสท่าถ่ายรูปยังไงให้สวยและดูดีใช่ไหมล่ะครับ เช่น บางคนก็ยืนชูนิ้ว2นิ้ว ยืนเป็นเคารพธงชาติแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะต้องยืนยังไง จะเอามือไปวางไว้ตรงไหน ต้องเอียงหน้าสักกี่องศา แถมถ่ายรูปบางทีก็กลัวว่าจะออกมาอ้วน หน้าบาน หรือทำหน้าเกร็งเกินไปหรือเปล่า และเพื่อให้สาวๆได้มีท่าถ่ายรูปที่ออกมาสวยเพอร์เฟกต์และดูดีอย่างกับนางแบบมืออาชีพ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุดยอดเทคนิคการโพสท่าถ่ายรูปมาฝากหรือมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ส่วนจะมีวิธีใดกันบ้างนั้น เราลองไปฟังกันเลยดีกว่า 1. เอียงหน้าหามุมสวย เทคนิคการถ่ายรูปให้ออกมาดูสวย ดูดี มุมและองศาของการเอียงหน้าก็มีส่วนที่สำคัญมากเช่นกัน เพราะแค่เปลี่ยนมุมเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้รูปหน้าของเราเปลี่ยนไปได้เลยทีเดียว สาวๆจึงควรหลีกเลี่ยงการถ่ายรูปหน้าตรงที่เหมือนถ่ายรูปติดบัตรประชาชน เพราะอาจทำให้ดูหน้าบานได้ ทางที่ดีก็ควรเอียงหน้าหามุมสวยประมาณ 45 องศา ก็จะช่วยให้เห็นโครงหน้าชัดขึ้น แต่ถ้าสาวๆคนไหนมั่นใจว่าถ่ายมุมไหนก็ดูดี ก็อาจจะลองเปลี่ยนมุมสวยอื่นๆดูบ้าง เพิ่มลุคเล่นให้ภาพถ่ายดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนั่นเอง 2. เอาลิ้นแตะเพดานเหงือก วิธีนี้ฟังดูแล้วก็คงจะแปลกไปสักนิด แต่เชื่อเถอะว่ามันช่วยได้จริงๆ เพียงแค่คุณสาวๆเอาปลายลิ้นแตะบนเพดานเหงือก ระหว่างที่กำลังยิ้ม จะทำให้หน้าของคุณสาวๆเนี่ยดูเรียวขึ้น ช่วยให้คอดูยาว และเห็นช่วงขากรรไกรได้ชัดเจนมากขึ้น หรืออีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ง่าย เช่นเดียวกันก็คือการเอียงหน้าและยื่นคางออกมาข้างหน้าเล็กน้อย ก็จะช่วยให้สาวๆถ่ายรูปออกมาหน้าเรียว ไม่มีเหนียง แถมไม่ต้องเสียเวลาไปโบท็อกให้ยุ่งยากกันเลยล่ะ 3. ยืนเท้าเอว ท่าโพสสุดฮิตของเหล่าดาราเซเลบ เวลาที่จะไปเดินพรมแดง เพียงแค่สาวๆยืนหันข้างประมาณ 45 องศา และเอามือเท้าเอวไว้ พร้อมกับพอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งออกมาเล็กน้อย แค่นี้ก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยดูดีอย่างกับนางแบบตัวจริงแล้ว ที่สำคัญเป็นท่าโพสที่ช่วยพรางต้นแขนได้ดี เพราะถ้าถ่ายรูปแขนแนบลำตัวแล้ว จะทำให้ดูต้นแขนใหญ่ หรือลองกางแขนออกจากลำตัว ให้พอมีช่องว่างระหว่างแขนเล็กน้อย ก็ทำให้ดูไม่อึดอัดได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วท่าโพสเท้าเอวยังช่วยให้เห็นส่วนเว้า ส่วนโค้ง และทรวดทรงองค์เอวของสาวๆได้ชัดเจนมากขึ้นอีกด้วยนั่นเอง 4. ยืนไขว้เท้า ถ้าสาวๆคนไหนยืนถ่ายรูปหน้าตรงแล้วก็ลองใช้เทคนิคยืนไขว้เท้าดู โดยไขว้เท้าตั้งแต่น่องลงไป จะช่วยให้สะโพกดูเล็กลง แถมยังทำให้ขาดูยาวขึ้นอีก เทคนิคนี้จะใช้ในตอนนั่งก็ได้เช่นเดียวกัน โดยใช้เท้าทั้งสองข้างไขว้กันที่ข้อเท้า จะทำให้ต้นขาและน่องดูเรียวขึ้นในทันที แต่สาวๆก็ต้องระวังห้ามนั่งขาตรงเวลาถ่ายรูปเด็ดขาด เพราะจะยิ่งเป็นการเน้นต้นขากับน่องให้ดูใหญ่ขึ้นเลยล่ะ 6. ฝึกยิ้มให้เป็นรูปแบบธรรมชาติของเรา สาวๆรู้ไหมว่าแค่รอยยิ้มก็สามารถสร้างอารมณ์ให้กับรูปถ่ายนั้นได้ ถ้ายิ้มกว้างไปก็อาจทำให้ภาพดูตลก ดีไม่ดีอาจมีตีนกามาร่วมเฟรมด้วยอีกต่างหาก หรือถ้ายิ้มน้อยไปก็อาจจะดูหน้าบึ้งเหมือนไปโกรธใครมา ทางที่ดียิ้มแบบธรรมชาติธรรมชาติเข้าไว้ ก็จะทำให้สาวๆดูดีและสวยที่สุด 6. ถ่ายรูปหมู่โดยไม่ต้องทำท่าเหมือนกันทุกคน ในการถ่ายรูปเป็นหมู่คณะนั้น ไม่จำเป็นต้องโพสท่าเดียวกันเสมอไป ลองยืนตามสบายในแบบของตัวเอง หรือโพสท่าที่แตกต่างไปตามแต่ละคน การถ่ายภาพหมู่ที่ทุกคนมีท่าไม่ซ้ำกัน ทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญสาวๆก็อยู่ใกล้กล้องมากจนเกินไป จะทำให้ดูตัวใหญ่กว่าคนอื่นๆในรูป นอกจากนี้แล้วก็ควรจะยืนอยู่ใกล้จุดตรงกลางของกลุ่มให้มากที่สุด เพราะการที่เราอยู่ริมแถว เวลาถ่ายออกมาก็จะดูตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองล่ะ 7. หลีกเลี่ยงการยืนใต้แสง องค์ประกอบสำคัญในการถ่ายรูปก็คือแสง ซึ่งเทคนิคที่จะช่วยให้สาวๆโพสท่าถ่ายรูปได้ดูสวย ก็คือหลีกเลี่ยงการยืนใต้แสง ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟ แสงแดดจ้าๆ ที่กระทบกับใบหน้าโดยตรง เพราะจะทำให้แสบตา ยิ้มตาหยี และอาจเกิดเงาสะท้อนมาบังหน้าได้ 8. ถ่ายรูปทีเผลอ หากสาวๆเบื่อการโพสท่าแบบเดิมๆ ลองมาถ่ายรูปแบบไม่ตั้งใจหรือแบบเผลอๆกันดูบ้างไหม นอกจากจะดูเป็นธรรมชาติแล้ว ยังดูว่าน่าสนใจกว่าการใช้ท่าโพสแบบต่างๆที่ดูเฉพาะเจาะจงหรือจงใจซะอีก ซึ่งภาพถ่ายทีเผลอเนี่ยดีที่สุดก็คือภาพถ่ายตอนที่เราไม่รู้ตัวจริงๆ แต่ทั้งนี้สาวๆก็สามารถที่จะแอคท่าทำเป็นเผลอก็ได้ แต่ก็ต้องจัดท่าจัดทางให้ดูดีสักหน่อย พอรูปถ่ายที่ถ่ายออกมาอาจกลายเป็นดูเฟกมากกว่าเป็นรูปทีเผลอก็เป็นไปได้ 9. วางไหล่ให้เป็นธรรมชาติ การโพสท่าถ่ายรูปถ้ายืนเกร็งเกินไปก็จะดูตัวแข็งและดูไม่เป็นธรรมชาติ เทคนิคที่ดีก็คือควรผ่อนคลายหัวไหล่โดยเอียงหรือหันไหล่ให้อยู่คนละระดับ จะช่วยเพิ่มความลึกให้กับภาพ ไม่ควรงอไหล่ให้ชี้ไปทางกล้อง แต่ควรจะยื่นไหล่ออกมาและทิ้งหัวไหล่ข้างหนึ่งให้ต่ำกว่าอีกข้างหนึ่งโดยไม่ต้องเกร็ง นอกจากนี้ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือลองถ่ายภาพโดยยืนหันหลังพร้อมกับหันหน้าไปทางกล้อง ก็จะได้อีกมุมมองที่ดูแปลกตาและช่วยให้ตัวของสาวๆนั้นดูเล็กลงด้วยนั่นเอง จากสุดยอดเทคนิคในการโพสท่าถ่ายรูปในวันนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเราได้วิธีการโพสท่าถ่ายรูปสวยๆไปใช้กันแล้ว ยังไงก็อย่าลืมนำเทคนิคทั้ง 9 ข้อที่นำมาฝากในวันนี้ ไปลองโพสท่าถ่ายรูปสวยๆดู ที่สำคัญอย่าลืมพกพาความมั่นใจของตัวเองออกไปด้วยทุกครั้ง ก็รับรองเลยว่าคราวนี้ไม่ว่าจะโพสท่าไหน ไม่ว่าจะยอดไลค์ยอดแชร์ก็กระฉูดอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ